สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลา สิบหกนาฬิกา เศษๆนะครับ ก็ โครงการแจกเงิน สิบ ล้านบาท ไม่ใช่แจกเงินครับแจกทั้งเงินทั้งของรวมกันแล้ว สิบ ล้านบาท มิสทีนสู้โควิดที่ท่านผู้ชมทางบ้านได้ลงทะเบียนไปแล้วนั้นนะครับ ขณะนี้ก็ปิดการลงทะเบียนไปแล้วโดยปิดการลงทะเบียนตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ครับสิบสี่ สิงหา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีปิดการลงทะเบียน พอปิดการลงทะเบียนแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับก็คือ ก่อนหน้านี้เขามีการให้ลงทะเบียน ต่อมาเขามีปุ่มให้ ยกเลิกการลงทะเบียนก็ได้ สำหรับใครที่ประสงค์อยากจะยกเลิก ก็ลงได้ เสร็จแล้วก็ใครที่ลงทะเบียนเกินหลังคาเรือนละหนึ่งคนทำนองนี้ก็ยกเลิกออกให้เหลือหนึ่งคนเพื่อเป็นตามกติกา ก็ ทั้งหมดทั้งลงทะเบียนและทั้งยกเลิกการลงทะเบียนนั้นตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าปิดไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่รอประกาศผลเท่านั้นว่าใครจะเป็นคนได้ นะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับนะครับ จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะได้กล่องสินค้ายังชีพจากมิสทีนนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน บาทอีก รวมทั้งเงินทั้งของรวมกันก็จะได้สองอย่างก็รวมเป็น สองพัน เขาแจก ห้าพัน คนนะครับก็รวมทั้งสิ้นก็ใช้งบ สิบ ล้านบาท ตอนนี้เราประกาศผลลงทะเบียนก็ไม่ได้ยกเลิกก็ไม่ได้เพราะปิดไปแล้วก็เหลือรอประกาศผล การประกาศผลจะประกาศสองรอบนะครับประกาศครั้งที่หนึ่ง สิบเก้า สิงหาคมเวลาเที่ยง สามารถกดเข้าไปดูได้ เวลากดเข้าไปดูเนี่ยก็กดลิงก์เดิมนั่นแหละครับลิงก์ที่ท่านลงทะเบียนนั่นแหละ ทางช่องของเราเคยทำลิงก์มาให้ทางทางคอมเมนต์แรกก็ดีช่องเอ่อคลิปที่ลงทะเบียนนั่นแหละ ทาง คำอธิบายใต้คลิปก็ดีจะมีลิงก์ที่หนึ่ง สำหรับกดลงทะเบียน กดเข้าลิงก์เดิมก็จะเข้าสู่หน้าเว็บ เข้าสู่หน้าเว็บสำหรับการลงทะเบียนแต่จะไม่ลงทะเบียนได้จะไม่ยกเลิกการลงทะเบียนได้แต่วันที่สิบเก้า สักเที่ยงเริ่มประกาศผลน่าจะมีปุ่มสำหรับกดเข้าไปดูรายชื่อผู้ ได้รับนะครับ ทีนี้เขาประกาศสองรอบเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะ ประกาศ ให้ สองพัน คนแรกหรือเปล่าในวันที่ สิบเก้า สิงหานะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมประกาศอีกเที่ยงเหมือนกัน จะให้ สามพัน คนหลังหรือเปล่าที่เพราะว่าเขาเพิ่ม เขาเพิ่มเป็น สิบ ล้าน ตอนแรกเขาบอกเขาจะแจก สี่ ล้าน จะให้ สองพัน คน ต่อมาเขาเพิ่ม เพิ่มงบแจกเป็น สิบ ล้าน ก็จาก สี่ เป็น สิบ มันมาใหม่ หก มาใหม่ หกเนี่ยก็จะได้ สามพัน คน หรือว่าเขาจะแบ่งเป็นประกาศวันที่ สิบเก้านี่ สองพัน คนแรกก่อน แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี่อีก สามพัน คน ก็ต้องรอดูประกาศพร้อมๆกันนะครับ วันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ ท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้ว โดยเฉพาะท่านที่ชม คลิปจากช่องตองพรพรหมและลง ได้ข่าวจากช่องตองพรพรหมและเป็นผู้ไปลง ขอให้โชคดี ขอให้ได้เงินใช้ ช่วงโควิดระบาดแบบนี้ คนยิ่งไม่มีเงิน ก็ถือว่า ขอบคุณทางมิสทีนเขา ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ใช้เงิน สิบ ล้านไม่น้อยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณ ถ้าใครได้รับก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้ในช่วงนี้พอสมควร แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ